ของทาง Top News เนี่ยแหละพอดีเราผ่านไปเจอมานะคะก็ขออนุญาตอ่านสักนิดหนึ่ง เขาบอกว่าติ่งมาริกานะคะได้เปิดเผยแล้วแหละ เขาบอกว่าเฉลยแล้วนะคะว่าลุงตู่เนี่ยอยู่ไหนรู้แล้วมี shot feel กับสิ่งที่ลุงตู่เนี่ยอยากจะทำมาโดยตลอดเลยในระยะเวลา9ปีที่ผ่านมานะคะก็น่าจะเป็นการไลฟ์ของทางมาริกานี่แหละเขาบอกว่ามาริกาเนี่ยเฉลยเลยนะคะบอกเขารู้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไม่แน่ใจว่าพูดอะไรนะเพราะว่ามี่ยังไม่ได้ฟังเหมือนกันแต่ว่านี่เป็นข่าวของ Top News นะคะซึ่งก็ไม่น่าจะมีสาระอะไรอะนะก็ อยากจะบอกนะว่าลุงตู่จะไปไหนลุงตู่จะไปทำอะไรก็ไม่มีใครสนใจหรอกแต่ว่าณตอนนี้เราเคยพูดมาก่อนหน้านี้แล้วนะว่ามีความน่าจะเป็นไปได้ ว่าลุงตู่เนี่ยน่าจะเข้าไปเป็นองคมนตรี นะหลังจากนี้นะเขาว่าอย่างนั้นนะ ส่วนจะได้เป็น เมื่อไหร่จริงจังอะไรยังไงเนี่ยอันนี้ก็ต้องมาตามดูกันต่อไป แล้วก็ในส่วนของ ปราชญ์สามสี นะปราชญ์สามสีเนี่ย มีคนเหมือนกับมีคนเข้าไปต่อว่าเขาอะนะ เขาก็เลย มีการตอบโต้ด้วยเขาบอกว่าอยากให้ทุกคนได้อ่านสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยทักษิณเนี่ยควรที่จะไปติดคุกให้ชัดเจนเลยเห็นไหมอันนี้ปราชญ์สามสีก็มองเหมือนกับเจตนะคะที่ควรที่จะให้ทักษิณเนี่ยเดินเข้าสู่คุก แล้วบอกว่าครับ มีคนเนี่ยมาต่อว่านะบอกว่าอยู่ๆเนี่ยปราชญ์สามสีก็โลกสวยมาเลยใช้ความโลกสวยเนี่ยอยู่เหนือกฎหมาย นะแล้วก็ต่อไปก็คงจะให้อภัยทุกคดีก็น่าจะดีนะ ปราชญ์สามสีก็เลยไปด่านะบอกว่าผมเนี่ยไม่ได้โลกสวยหรอก ผมเนี่ยคือคนที่ทักษิณเนี่ยแจ้งความหมิ่นประมาทในขณะที่คนบางคนเนี่ยนอนกระดิกทีนอยู่ที่บ้าน คือผมก็คือคนที่วิพากษ์วิจารณ์ทักษิณอย่างชัดเจนทั้งเรื่องคดีหมิ่นเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยคือเขาก็วิพากษ์วิจารณ์ตามปกติแต่อะไรที่จะต้องรู้จักให้อภัยก็ควรที่จะ ให้อภัย เพราะว่าเขาได้รับพระราชทานอภัยลดโทษไปแล้วจากในหลวง จะเอาแต่ใจจะไปสั่งให้ในหลวงเนี่ยถอนคำพูดได้ยังไง มันไม่ใช่เรื่องของคนที่ จะโกรธหรือว่าจะฆ่ากันไปข้างหนึ่ง ขนาดรัชกาลที่6เนี่ยยังอภัยโทษให้กับคนที่ลอบสังหารพระองค์เอ่ย นะจะมาบ่นบอกว่าทักษิณติดคุกเนี่ยน้อยเกินไปอันนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่อง ในกรณีของสนธิเนี่ยติดคุก80ปีแต่กลับได้รับอภัยโทษเหลือเพียงแค่2ปี11เดือนก็ไม่ใช่ปัญหา ส่วนคดีคอมมิวนิสต์ 66/23 ก็กลายเป็นผู้พัฒนาชาติไทยด้วย นะอันนี้ก็เขาก็กล่าวอ้างอันนี้ขึ้นมาเนาะ แล้วก็ต่อมานะคะบอกว่าสำหรับคนที่ถามว่าการนิรโทษ ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์นะคะ 66/23 เนี่ยเป็นกฎหมายหรือไม่ คำตอบก็คือมันเป็นกฎหมายที่นิรโทษกรรมนะนักรบติดอาวุธอะไรต่างๆฝ่ายแดงทั้งหมดที่ประกาศยอมแพ้วางอาวุธ ก็เลยให้โอกาสเขาในการแก้ตัวปรับเปลี่ยนแล้วก็เป็นผู้พัฒนาชาติไทยหรือคอมมิวนิสต์กลับใจนั่นเอง เราเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้อง เขาเรียกอะไรจัดการกันเองนะเป็น 10-20 ปีเพื่อเอาชนะเพราะชัยชนะท่ามกลางความสูญเสียของปวงชนนั้นมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย ยิ่งในกรณีของทักษิณเนี่ยดีเสียกว่า นะที่จะทำให้อสูรเนี่ยได้กลายเป็นคนจุดๆๆนะคะแล้วก็เผชิญกรรมของตัวเอง ดีกว่าเอาภาษีของปวงชนเนี่ยไปเลี้ยงเขาในคุกนะคะ อันนี้ปราชญ์3สีก็พยายามเนี่ยตอบโต้ แล้วก็บอกว่ายืนยันเลยว่าคำสารภาพของทักษิณถือว่าเป็นการปิดฉากสงครามเสื้อสีที่มีมาอย่างยาวนาน10 กว่าปีอย่างสมบูรณ์ก็คือเขาก็มองว่าการมาเชื่อมต่อกันระหว่างแดงกับเหลืองเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ดี นะก็ประมาณนี้ แล้วก็ปราชญ์3สีก็ยังแสดงความคิดเห็นเหมือนเดิมเลยว่ารู้สึกสะใจมากว่าชินวัตรเนี่ยจะต้องถูกจารึกเอาไว้ว่าเป็นคนที่ขี้โกงจนวินาทีสุดท้ายใช่หรือไม่ นะเป็นวินาทีสุดท้ายนี่แหละสุดท้ายแล้วเนี่ย มันน่าจะเรียกได้ว่าอยู่ที่การกระทำของทักษิณนั่นเอง นะแล้วก็บอกว่า กงล้อประวัติศาสตร์เนี่ยก็ยังเวียนบรรจบเหมือนเดิมเลยมองอดีตก็จะเห็นอนาคตเราจะได้ไม่ต้องตกใจไปเสีย รัชกาลที่6เนี่ยไม่โปรดให้ประหารเหล่ากบฏที่ลอบปลงพระชนท่าน ก็อภัยโทษเหลือจำคุกเพียงแค่ไม่นาน บอกว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นในช่วงของการเปลี่ยนแปลงการปกครอง ก็เคยมีอะไรเกิดขึ้นแบบนี้มานักต่อนักแล้ว เรื่องราวมันมีในประวัติศาสตร์ การให้อภัยการอภัยโทษ ถือได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของเส้นทางในการบำเพ็ญตนของเหล่าลิงหน้าขนที่ซนเหมือนโจรป่า จากนี้ต่างหากว่าเหล่าลิงป่าหน้าขนจะเป็นคนได้แค่ไหน หลายคนไม่รู้ว่าคณะราษฎรเนี่ยแท้ที่จริงโดนปรีดีหักหลังมาก่อน ตั้งแต่ออกแถลงการฉบับแรกก็ปลอมขึ้นมาเลย เพราะคณะราษฎรเนี่ยเดิมๆก็คืออยากให้กษัตริย์นั้นอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ ซึ่งตรงกับนโยบายของ ราชวงศ์จุดๆๆมีเพียงแค่ปรีดีเท่านั้นที่ต้องการให้ในหลวงและปวงชนชาวไทยนั้นอยู่ในสภาพแบบรัฐสังคมนิยม ดังนั้นเนี่ยแนวคิดในเรื่องของการฟื้นฟูสมบูรณาญาสิทธิราชย์จึงเป็นเรื่องที่ขัด พระราชประสงค์ขององค์บุรพ กษัตริย์แต่เดิม แต่การทำรงไว้ซึ่งราชประชาสมาสัยใกล้เคียงกับอังกฤษดูน่าจะเป็น แบบนั้นเสียมากกว่านะคะ อันนี้ก็เป็นคำอธิบายของคุณปราชญ์3สี นะคะ